น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กับครูลี่ภาษาไทย ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูก็ได้นำความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงงานคุณธรรมนะคะ มาฝากนักเรียนสำหรับการเรียนโครงงานของเราในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถพูดแสดงความรู้และก็แสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้ รวมทั้งนะคะนักเรียนสามารถตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลให้คุณครูได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของพวกเราในวันนี้แล้วนะคะ คุณครูนะคะก็จะพานักเรียนนะคะ ไปรับชมคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นโครงงานคุณธรรม ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ร่วมกันทำความดี ซึ่งเป็นโครงงานที่เล็กๆนะคะ แต่สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชื่อตอนครูอาสาน้อย ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังเลิกเรียนเด็กๆจิตอาสาโรงเรียนวัดกระบังมังคลารามจะรีบกลับคุ้มบ้านของตัวเอง เพื่อสวมบทบาทเป็นครูอาสาน้อย สอนน้องทำการบ้านทุกวัน สถานที่ที่ใช้เป็นโรงเรียนน้อยอาจจะเป็นใต้ถุนอบตใต้ถุนบ้าน หรือกระต๊อบเล็ก ๆ ในชุมชน โรงเรียนน้อยเกิดขึ้นจากการทำโครงงานคุณธรรม เมื่อแกนนำนักเรียนกลุ่มหนึ่งอยากช่วยแก้ปัญหาเด็กๆไม่ส่งการบ้าน
คุณครูฟังทันไหมเอ่ยนะว่าในเรื่องเนี่ยเด็กๆโรงเรียนวัดกระบังมังคลารามที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาแก้ปัญหาเรื่องอะไรฮะ ใช่แล้วครับก็คือการที่นักเรียนเนี่ยไม่ทำแล้วก็ไม่ส่งการบ้านนะฮะ คิดว่าปัญหามากหรือน้อยเท่าไหร่ฮะ ปัญหามากเลยใช่ไหมรู้ได้ไงฮะ นะฮะเขาไม่ส่งการบ้านเนี่ย มากเท่าไหร่ฮะ 83.33% นะฮะโอ้ใครที่ตอบได้เนี่ยถือว่าเก่งมากเลยนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาจารย์จงใจหยุดภาพไว้ให้ดูนะฮะเด็กๆเขาแก้ปัญหานักเรียนไม่ทำการบ้าน 83.33% ถ้าอาจารย์ถามกลับกันส่งหรือทำการบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ10เท่าไหร่ฮะ ประมาณ 16% กว่าๆใช่ไหมฮะปัดก็เป็นประมาณสัก 17% นะฮะ ถ้าเด็กกลุ่มนี้เขาไม่ลุกขึ้นมาเรียนรู้ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหานี้คิดว่าตัวเลขไม่ส่งการบ้านเนี่ยจะหยุดอยู่แค่ 83% ไหมฮะ น่าจะไม่น่าจะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะเป็น 90 เป็น 100% งั้นหลายโรงเรียนเข้าสู่ภาวะนี้นะวิกฤตคือเด็กไม่ส่งการบ้านกันจนเป็นเรื่องปกตินะแทบจะกลับการกันจนตั้งเป็นนโยบายใหม่ว่าเมื่อเด็กไม่ส่งการบ้านแล้วก็งั้นก็ไม่ต้องให้การบ้านแล้วกันนะงั้นบางวิชาอาจจะได้แต่บางวิชาก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะงั้นอันนี้พระอาจารย์ก็คิดว่าเป็นปัญหาซ้อนกันนะเด็กสมัยนี้เขาบอกผู้เรียนเป็นศูนย์กลางก็มียุคหนึ่งที่ให้การบ้านเด็กมากกันทุกวิชาเลยนะจนเด็กทำการบ้านไม่ไหวนะพระอาจารย์ก็มีหลานสาวนะต้องทำการบ้านกันจนถึง 4-5 ทุ่มก็ยังไม่ได้นอนยังไม่หมดเลยนะงั้นตอนนี้นะก็เลยกลายเป็นปัญหาทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายผู้ต้องทำการบ้านและฝ่ายผู้ให้การบ้านนะแต่โรงเรียนเนี้ยนะเขาเห็นปัญหาเรื่องนี้มาล่วงหน้าแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเรียนรู้นะจุดเริ่มต้นของโครงการนี้น่าสนใจมากนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำให้เด็กของเรามีจุดเริ่มต้นโครงงานเหมือนกันแล้วพระอาจารย์จึงอยากจะให้เราได้ลองฟังดีไหมฮะว่าจุดเริ่มต้นของโครงงานนี้เกิดขึ้นมายังไงนะฮะถ้าย้อนไปนะอันนี้โครงงานนี้ก็ถือว่าหลายปีแล้วนะย้อนไปพระอาจารย์ยังนึกภาพได้ว่าเด็กเขาเด๋อๆด่ามากนะมาตั้งแต่ม.1 นะโรงเรียนที่เรียกว่าเป็นประถมมัธยมขยายโอกาสนะเด็กม.1 นะซึ่งก็ย่อมแตกต่างจากโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่แน่นอนนะฮะเด็กก็มาแบบซื่อๆเลยฮะ มาเราก็คุยกับเด็กสิ่งที่น่าทึ่งก็คือสิ่งที่เด็กเล่าให้พระอาจารย์ฟังกับสิ่งที่เขียนในเล่มเนี่ยตรงกันเขาก็เล่าว่าเด็กเข้าโรงเรียนขยายโอกาสอะไรก็ว่าไปนะทุกเช้านะฮะผอ.จะต้องมาพบกับนักเรียนหน้าเสาธงทุกวันนะฮะแล้วผอ.ก็ต้องประกาศหน้าเสาธงเพื่อที่จะทวงจุดจุดจุดทุกวันเลยนะฮะทวงอะไรฮะใช่นะฮะทวงการบ้านนะฮะเด็กก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็รู้สึกคุณครูรู้สึกผอ.เนี่ยทวงการบ้านทุกวันเลยแล้วคุณครูก็ตามทวงนะฮะเยอะเลยวันหนึ่ง มีคุณครูมาประกาศหน้าเสาธงว่าวันนี้เราจะมาชวนการทำความดีในรูปแบบใหม่ที่ชื่อว่าโครงงานคุณธรรมเด็กเขาก็รู้สึกไม่เคยได้ยินมาก่อนคุณครูอธิบายว่าโครงงานคุณธรรมนะเป็นการทำความดีรูปแบบใหม่มีอยู่2แบบนะแบบอะไรบ้างนะหนึ่งคือแบบที่เรียกว่าสิ่งดีหรือความดีที่อยากทำนะแบบที่2ก็คือปัญหาที่อยากแก้สลับกันนิดนึงนะ เดี๋ยวไปตัดเองเนาะ แบบที่1นะเป็นปัญหาที่อยากแก้นะกับแบบที่2ก็คือความดีหรือสิ่งดีที่อยากทำนะปัญหาที่อยากแก้สิ่งดีที่อยากทำมีอยู่2แบบใช่ไหมเด็กเขาก็บอกว่าเขาก็นึกไปนึกมา ปัญหาไม่ส่งการบ้านเนี่ยถ้าเราแก้มันก็น่าจะเป็นความดีแบบโครงงานได้นะเป็นปัญหาที่อยากแก้นะเขาก็เลยไปหาคุณครูเดินไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กคุณครูครับนะคุณครูครับที่คุณครูเคยประกาศหน้าเสาธงนะว่านะการทำโครงงานคุณธรรมมีอยู่2แบบนะปัญหาที่อยากแก้ก็เป็นโครงงานได้สิ่งที่อยากทำก็เป็นโครงงานได้พวกผมก็เลยอยากถามคุณครูว่าถ้าพวกผมรวมกลุ่มการแก้ปัญหาไม่ส่งการบ้านเนี่ยจะเป็นโครงงานคุณธรรมได้ไหมครับ คุณครูว่าได้ไหมฮะถ้าเป็นคุณครูอยู่ตรงนั้นคุณครูจะตอบเด็กว่าไงฮะ ตอบแล้วใช่ไหมฮะจะคอมเมนต์ตอบก็ได้นะฮะแต่พระอาจารย์ก็จะแกล้งคุณครูด้วยนะเพราะคุณครูส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าได้แล้วก็แซวว่าเนี่ยถ้าเป็นครูโครงงานคุณธรรมจริงเนี่ยจะยังไม่ตอบว่าได้นะจะถามกลับไปก่อนนะฮะเราจะรู้ได้ไงว่าเด็ก อาจจะ copy มาจาก Google ก็ได้ใช่ไหมฮะอาจจะไป search Google เอาโครงงานมาส่งเราก็ได้เราต้องคุยกับเด็กก่อนนะแล้วก็ถามกลับไปทำไมลูกเพราะอะไรลูกที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครูก็ถามเด็กกลุ่มนี้เด็กเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยผอ.ประกาศหน้าเสาธงนะครูก็ทวงไอ้เพื่อนผมมันก็ไม่ส่งครูอาจจะถามต่อแล้วหนูรู้ได้ไงลูกว่าปัญหาเนี่ยมันมีมากมีน้อยมีอยู่จริงไหมมีมากหรือมีน้อยนะฮะเด็กเขาก็ยืนยันว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็น่าจะมีมากนะครับเพราะไอ้เพื่อนผมก็ไม่ส่งเยอะครูทุกวิชาก็ทวงแทบกันหมดเลยนะครูก็ถามต่อไปอีกแล้วหนูว่ามีมากเท่าไหร่ล่ะลูก ตอนนั้นเด็กตอบได้ไหมฮะ 83.33% ที่เมื่อกี้คุณครูตอบกันนะหรือในวิดีโอหยุดภาพเอาไว้ตอนนั้นเด็กยังตอบไม่ได้นั่นแหละฮะจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้โครงงานคุณธรรมที่เด็กถูกคุณครูค่อยๆนะค่อยๆชี้ให้เด็กได้เริ่มเห็นปัญหาให้ชัดขึ้นงั้นวันนั้นยังตอบไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะเป็นเรื่องถูกต้องเลยนะถ้าเป็นวิชาอื่นตอบคุณครูไม่ได้บอกผิดใช่ไหมฮะแต่ความทำที่กลับกันตอบไม่ได้ไม่ผิดแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่คุณครูจะทำให้เด็กเกิดกระบวนการรู้ที่ยิ่งใหญ่ต่อไปก็คือ จะทำให้เด็กต้องไปสำรวจใช่ไหมฮะงั้นจุดเริ่มต้นของโครงงานคุณธรรมทุกโครงงานเนี่ยนะพระอาจารย์ก็จะบอกเลยว่ามันมาจากจุดของการ สำรวจเนี่ยนะแต่ก่อนจะสำรวจเนี่ย เด็กเขาก็จะบอกคุณครูใช่ไหมฮะเนี่ยเขาฟังผอ.มาทวงการบ้านทุกวันเลยเขาก็เห็นไอ้เพื่อนเขาเนี่ยมันไม่ส่งจุดเริ่มต้นจริงอยู่ตรงไหนฮะไอ้ตอนที่เขาฟังเสียงผอ.ทวงการบ้านใช่ไหมฮะไอ้ตอนที่เขาเห็นเพื่อนไม่ส่งการบ้านฟังคุณครูทวงการบ้าน นะการเห็นการฟังของเขาเนี่ยนะเป็นทักษะการเรียนรู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกโครงงานเลยเราเรียกทักษะนั้นว่าอะไรฮะ การสังเกตใช่ไหมฮะ การสังเกตอาจจะมาจากตามองเห็นอาจจะหูฟังได้ยินเสียงอาจจะมาจากจมูกได้กลิ่นก็มีนะบางโครงงานก็อาจจะจมูกได้กลิ่นมีโรงเรียนหนึ่งนะนึกก็ขำกับเขานะฮะเขาก็ทำโครงงานแก้ปัญหาครูเดาได้ไหมฮะเรื่องกลิ่นเหม็นโอ้โหเหม็นมากเลยนะฮะบางคนอาจจะนึกว่าเรื่องห้องน้ำใช่ไหมเรื่องขยะแต่โครงงานนี้แปลกว่าเขาแก้ปัญหาถุงเท้าเหม็นนะฮะเขาบอกเพื่อนในถุงเท้าเหม็นมากเลยนะ สิ่งเหล่านี้นะฮะก็เกิด ตามธรรมชาติเลยนะแต่พอเราไปบอกกับเด็กว่าสังเกตรู้สึกคำมันยากพระอาจารย์ก็มีคำแบบวัยรุ่นพระอาจารย์เรียกว่าต่อมเอ๊ะ เด็กเขาจะมีต่อมเอ๊ะต่อมเอ๊ะเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ เอ๊ะ ทำไมเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยมันเกาหัวกันยิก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 เลยนะฮะเคิดเป็นไรฮะ ทำไมมันเกาหัวทั้งวันเลยเกิดต่อมเอ๊ะ นะฮะเขาบอกเป็นเหาฮะเกาทั้งวันเลยเกิดโครงงานจริงนะมีโรงเรียนหนึ่งตั้งชื่อโครงงานว่า ห่วงหัวห่างเหานะฮะเขาก็แก้ปัญหาเหานะที่แพร่ระบาดอยู่ในโรงเรียนของเขานะงั้นการเอ๊ะเนี่ยนะหรือการมีการสังเกตนะสังเกตไปสังเกตมามันจะเกิดความสงสัยใช่ไหมฮะและนำไปสู่การตั้งคำถาม ซึ่งคำถามเนี่ยไม่ใช่คำถามของคนอื่นข้างนอกแล้วแต่มันเป็นคำถามที่อยู่ภายในใจของเขาถ้าเป็นศัพท์ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกปัญหาวิจัยใช่ไหมฮะโอ้โหฟังเท่เลยทำวิทยานิพนธ์ก็ต้องมีปัญหาวิจัยแต่สำหรับเด็กก็คือต่อมเอ๊ะนะฮะนะเกิดความสังเกตเกิดความสงสัยประเด็นบางอย่างขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องเข้าไปเรียนรู้นะนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกโครงงานเด็กโรงเรียนนี้ก็เหมือนกันฮะเขาเอ๊ะจากที่ผอ.ทวงการบ้านเขาเอ๊ะจากการที่เห็นเพื่อนๆก็ไม่ส่งการบ้านกันเยอะเขาเอ๊ะจากคำที่คุณครูมาชวนทำโครงงาน และหลายเอ๊ะเนี่ยรวมกันมาเจอคุณครูคุณครูก็พูดคุยกับเขาก็ทำให้ต่อมเอ๊ะของเขาเนี่ยมันเติบโตจนเห็นประเด็นปัญหาชัดหนูจะตอบได้ยังไงลูกว่า ปัญหาไม่ส่งบ้านมีมากมีน้อยเท่าไหร่ แค่นี้จุดเริ่มต้นการเรียนรู้เกิดขึ้นแล้วเด็กจะทำไงดีฮะเด็กเขาก็ไปสัมภาษณ์ถาม เพื่อนคนนั้นส่งการบ้านหรือยังหรือยังไม่ส่งการบ้านส่งวิชาไหนเริ่มยากเลยไอ้คนหนึ่งเนี่ยมันก็มีตั้งหลายวิชามันส่งการบ้านนั้นไม่ส่งการบ้านวิชานี้แต่ถามคนที่สองเริ่มนับนิ้วไม่พอแล้วทำไงดีนะมันก็ต้องสู่กระบวนการที่ต้องมีอะไรฮะจดมั่วๆรู้เรื่องไหม ก็ต้องมีการออกแบบแบบบันทึกการสำรวจใช่ไหมฮะสังเกตเสร็จก็ต้องมีการบันทึกนะไปสำรวจข้อมูลสภาพปัญหาต่างๆใช่ไหมแล้วบางครั้งจะถามคนที่เราจะไปถามข้อมูลเนี่ยนะไปหาข้อมูลจะถามว่าอะไรมันก็ต้องมีทักษะการตั้งคำถามการสัมภาษณ์ต่างๆนะจะเกิดขึ้นตามมานะงั้น เด็กเนี่ยถ้าจะปล่อยตามธรรมชาติก็ได้นะถ้ามีเวลาเยอะนะหรือถ้าคิดว่าปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วนะจะมีเวลายืดเยื้อยาวนานครูอาจจะชวนเด็กคุยก่อนก็ได้ว่าระหว่างเด็กไปถามเพื่อนไปรายคนเนี่ย ปัญหาเยอะเลย นะแล้วก็สรุปยากด้วยงงไปถามใครง่าย ไปถามที่ใครง่ายกว่า นะเด็กอาจจะเริ่มคิดได้จากคำถามนี้ก็ได้นะถ้าไปถามครูแต่ละวิชาล่ะ อาจจะง่ายกว่าใช่ไหมครูแต่ละวิชาก็จะออกมาเลยว่าเด็กคนไหนส่งไม่ส่งใช่ไหมฮะงั้นสุดท้ายแล้วเด็กก็จะเริ่มเรียนรู้ ต้องการข้อมูลอย่างเดียวกันเลือกถามคนที่ต่างกันความยากของข้อมูลก็ต่างกันแบบบันทึกก็อาจจะต่างกันใช่ไหมฮะเด็กก็จะเกิดการรู้มากมายเริ่มเห็นปัญหาชัดสุดท้ายพอเด็กมาคำนวณถูกไหมฮะเอาแต่ละวิชามาดูว่าใครส่งใครไม่ส่งมากอะไรคำนวณออกมาทุกคนเป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหมก็ออกมาเป็น 83.33% เริ่มรู้แล้วตกใจ โอ้โห โรงเรียนเราเนี่ยนะไม่ได้ส่งการบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วใช่ไหมและถ้าปล่อยไว้มันไม่ใช่แค่ปัญหาไม่ส่งการบ้านนะฮะ เพราะการไม่ส่งการบ้านเนี่ยมันคือการแสดงออกว่าขาดคุณธรรมอะไรฮะ ความไม่รับผิดชอบใช่ไหมฮะซึ่งมันน่ากลัวมากเลยตอนเล็กๆงานเดียวมันยังไม่ทำเลยคือการบ้านเนี่ยแล้วคิดว่าตอนรวมกลุ่มกันเนี่ยมันจะทำไหมฮะงานกลุ่มมันยิ่งไม่ทำใหญ่เลยไม่รับผิดชอบพอมันโตขึ้นมานะเริ่มที่จะจบทำงานทำการแล้วได้ยินเสียงผู้ประกอบการบ่นเสียงเดียวกันเลยว่าเด็กสมัยนี้ไม่รับผิดชอบต่อไปมันเริ่มไปเจอแฟนมันจะแต่งงานใช่ไหมก็จะเสียงบ่นกันเลยทำไมมันไม่รับผิดชอบครอบครัวมีลูกขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่รับผิดชอบลูกเอาลูกไปทิ้งถังขยะก็มีนะข่าวและเป็นปัญหาใหญ่มากนะฮะมันไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่ๆนะมันเริ่มจากเรื่องเล็กแบบนี้นะฮะงั้นการที่โรงเรียนประเทศไทยตอนนี้ อยู่จมปลักกับปัญหาที่จนเคยชินไปแล้วนะมันไม่ใช่แค่เรื่องไม่ส่งการบ้านนะแต่ลึกๆคือมันขาดคุณธรรมความรับผิดชอบนะฮะงั้นเราอาจจะสายเกินไปแล้วหรือเปล่านะแต่โรงเรียนไหนก็ตามที่คิดว่ายังไม่ยอมแพ้นะฮะตัวอย่างเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าเด็กเขาลุกขึ้นมาเรียนรู้และจะแก้ปัญหาที่ยากเนี่ยสำเร็จหรือเปล่า ระหว่างผู้ใหญ่แก้กับเด็กลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของปัญหาและแก้ปัญหาเป็นเจ้าของโครงงานเองนะเดี๋ยวเราจะได้ไปดูตัวอย่างนี้ไปพร้อมๆกันต่อไปนะฮะ
ซึ่งเมื่อลงไปเก็บข้อมูลเชิงลึกก็พบว่าเป็นเพราะส่วนใหญ่ทำไม่ได้จึงไม่อยากทำ
พอเด็กเขาเห็นปัญหาเบื้องต้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำถามต่อว่าเพราะอะไรล่ะเพราะอะไรเด็กถึงไม่ส่งการบ้านอย่างเงี้ยสังเกตอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ใช่ไหมมันก็จะต้องไปถึงขั้นของการสัมภาษณ์งั้นเด็กเขาก็จะต้องไปสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงไม่ส่งถึงส่งวิชานั้นแต่ไม่ส่งวิชานี้นะในเรื่องจริงๆเนี่ยพระอาจารย์จำได้เลยว่าเด็กเนี่ยเขามีสาเหตุเยอะมากแต่ในวิดีโอเนี่ยอาจจะมียกตัวอย่างมาแค่2เรื่องนะถามว่าเรารู้สาเหตุไปทำไมฮะ ทำไมเราต้องฝึกให้เด็กรู้เรียนรู้ที่จะหาสาเหตุของปัญหา เพราะการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดตรงประเด็น ก็คือการแก้ที่อะไรฮะที่ต้นเหตุหรือสาเหตุใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยเรามักจะไปแก้ที่ปลายเหตุแล้วก็จะเถียงกันแล้วเราก็จะฝึกนิสัยใหม่ให้เด็กไทยโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มองปัญหาก็ต้องมองเห็นไปหาถึงสาเหตุด้วย ถ้าไม่รู้ก็ต้องไปสังเกตสำรวจแล้วก็สัมภาษณ์นะแล้วเมื่อเรารู้สาเหตุปุ๊บเราก็เอาสิ่งนั้นแหละฮะมาใช้ในการวางแผนการทำงานกิจกรรมต่างๆ ให้ตอบให้ตรงจุดนะไปแก้ให้ตรงสาเหตุนั่นเองนะดูต่อไปพร้อมกันฮะ
กลุ่มแกนนำจึงเปิดรับสมัครรุ่นพี่ชั้นมัธยมมาเป็นครูอาสาน้อยสอนการบ้านให้น้องในชุมชนตนเอง
คือเราจะเปิดรับสมัครครูก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นคุ้มบ้านนะคะ ได้ครูเป็นคุ้มบ้านแล้วก็ให้ครูไปหาน้องเองอะค่ะ
เราเน้นจิตอาสาก่อนครับเพราะว่าใครเก่งอะไรมันไม่สำคัญครับมันเก่งที่ว่าเรามีจิตอาสาหรือเปล่าถ้าเกิดเรามีจิตอาสาอะไรมันก็ทำได้ครับ
ทุกวันนี้มีโรงเรียนน้อยเปิดสอนในชุมชนทั้งหมด 8 แห่ง โดยพี่ๆจะสอนการบ้านให้น้องจากทุกโรงเรียนทุกเย็น
เราก็มองเห็นแล้วว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องของที่เด็กคิดขึ้นมาด้วยใจ แล้วมันเป็นประสบการณ์ตรงของเด็กเอง
กิจกรรมการเรียนการสอนนั้นเขาดำเนินการเขาเองทั้งหมด
นี่คือโครงงานคุณธรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องมากว่า 3 ปีแล้ว โดยมีครูและพระสงฆ์เป็นที่ปรึกษา หลังจากเห็นเด็กๆทำงานอย่างจริงจังมาระยะหนึ่ง ชุมชนก็เข้ามาสนับสนุนทั้งอุปกรณ์และสถานที่
หลังจากที่เด็กเขาวางแผนใช่ไหมฮะก็มาสู่ขั้นของการลงมือทำแล้วเราก็จะพบว่าเด็กเนี่ยเขาก็ใช้ง่ายเลยฮะก็คือให้พี่แต่ละนะชุมชนเนี่ยสร้างโรงเรียนน้อยๆแต่แรกพระอาจารย์งงมากนะเขาบอกเขามีโรงเรียนน้อยๆพอหนูก็มีโรงเรียนอยู่แล้วทำไมหนูจะต้องมีโรงเรียนใหม่อีกเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีชุมชนต่างๆนะก็ต้องแบ่งไปตามชุมชนตามหมู่บ้านนะเขาก็ไปตั้งโรงเรียนน้อยตามหมู่บ้านของเขาแล้วตั้งโรงเรียนให้ลูกแล้วหนูเอาครูมาจากไหนอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็รับสมัครรุ่นพี่ก่อนนะมาเป็นครูอาสาน้อยแล้วนักเรียนนะลูกเขาจะฉลาดมากนะบอกว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยพี่ที่เป็นครูอาสาน้อยต้องไปรับสมัครนักเรียนของตัวเองนะมันก็เกิดความสนุกสนานเชิงเปรียบเทียบนะว่าหมู่บ้านใครมีนักเรียนมากแล้วหมู่บ้านไหนยังไม่มีนักเรียนเด็กมันก็เหมือนคล้ายๆเหมือนแข่งกันแบบเชิงสนุกนะฮะก็รับนักเรียนเข้ามาเรียนงั้นพี่ก็จะมีหน้าที่สอนการบ้านแต่ความน่าสนใจก็คือนะเรื่องการสอนทำการบ้านเนี่ยเขาประสบความสำเร็จได้ไวมากนะภายในเทอมแรกเนี่ยสามารถส่งการบ้านได้ครบ 100% เต็มเลยนะฮะแต่สิ่งที่ค้นพบระหว่างทางเนี่ยน่าสนใจกว่าตอนที่เราเจอเขาปี 1 ปี 2 ปี 3เนี่ยนะเขามีการรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะเขาบอกว่าพระอาจารย์ไม่ส่งการบ้านเนี่ยเด็กๆแก้ได้แล้วเพราะเขาไปแก้ต้นทางสาเหตุทั้งหลายที่ว่ามาเนี่ยไม่มีคนสอนสอนไม่ได้สอนไม่เป็นขี้เกียจไม่มีคนกระตุ้นอะไรเขาก็แก้ได้นะตรงประเด็นแต่สิ่งที่เขาเจอมากกว่านั้นเขาบอกเด็กสมัยนี้ไม่มีมารยาทเลยพระอาจารย์อ้าวแล้วลูกแล้วหนูทำไงพวกหนูก็เลยสอนมารยาทน้องด้วยค่ะสอนไปสอนไปเจอปัญหามาอีกทำไมบอกเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยมีคุณธรรมแล้วลูกแล้วหนูทำไงหนูก็เลยต้องสอนธรรมะน้องด้วยนะสอนไปสอนไปเจอปัญหามาอีกเจออะไรนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลาหนูทำโครงงานหนูต้องประเมินใช่ไหมคะหนูก็มีแบบประเมินให้น้องน้องเขาประเมินการสอนหนูมาเขาบอกว่าพี่สอนธรรมะน่าเบื่อจุงเบยนะก็กลายเป็นว่าเอ๊ะทำยังไงดีเด็กก็คิดค้นว่าทำไมที่จะสอนธรรมะแล้วน้องๆจะไม่เบื่อเขาก็จะมีเกมมีกิจกรรมและจะเห็นเมื่อกี้ในจอเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีหุ่นชักใช่ไหมฮะอธิบายธรรมะแล้วก็มีการ์ตูนมีหุ่นชักมีบทบาทสมมุติงั้นเด็กเนี่ยก็เกิดการเรียนรู้และน่าสนใจมากนะว่าโครงงานกลุ่มนี้มาเข้าค่ายเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยจะต้องแอบไปดูโครงงานนี้ว่าเออเด็กมันทำยังไงสอนธรรมะน้องทำยังไงมีลูกเล่นอะไรกลายเป็นว่าพระเกิดการเรียนรู้กับเด็กๆไปด้วยนะฮะแล้วก็ เขาก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงพบจุดการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะจากตอนแรกเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยมองไอ้เด็กพวกนี้ทำอะไรอ่ะระแวงก่อนนะปรากฏว่าเฮ้ยมารวมกลุ่มกันสอนกันฝึกมารยาทเออน่ารักดีเอาขนมมาเลี้ยงเอาข้าวมาเลี้ยงนะแล้วไปมาปุ๊บกลายว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเงื่อนไขที่ไปเหนี่ยวนำเอาคนในชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะถึงจุดหนึ่งชวนมาเป็นครูภูมิปัญญาชาวบ้านมาช่วยสอนเด็กๆในหมู่บ้านด้วยเราก็อยากให้ทุกท่านได้ไปชมภาพงดงามอันนั้นด้วยกันนะไปชมพร้อมกันฮะ
บางวันจิตอาสาในชุมชนก็มาช่วยสอนงานฝีมือ สอนทำอาหารหรือภูมิปัญญาพื้นบ้าน บรรยากาศในห้องเรียนครูอาสาน้อยวันนี้จึงมีแต่รอยยิ้ม ไม่เฉพาะช่วยกันทำการบ้านจนเสร็จ แต่ยังมีนิทานดีๆและเกมสนุกๆให้เล่น
มองดูเขารักเด็กๆดีอะเขาเอาใจใส่สอนอะไรเงี้ยนะพอสอนเสร็จแล้วก็พาน้องๆเล่นไม่รำคาญชอบ แล้วก็เราก็จะสอนเขาด้วยสอนเขาสิ่งที่ดีๆอะ
ทุกวันนี้นักเรียนในโรงเรียนส่งการบ้านครบ 100%เกิดความรักความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง รวมทั้งเกิดความรักความสามัคคี ความสุขอบอุ่นในชุมชน
เขาจะภูมิใจมากอะไรเงี้ยกับโรงเรียนน้อยของเขาแล้วก็พอผลมาที่โรงเรียนแล้วผลการเรียนดีขึ้น
มันปลื้มใจค่ะที่เราสามารถนำความรู้ที่เรามีอยู่ค่ะไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้อะค่ะ
ครูอาสาน้อยครับ คนน้อยๆอย่างผมเนี่ยครับ อาสาที่จะมาเป็นครูครับ แล้วมันก็เป็นได้จริงๆครับ
คือผลของการทำโครงงานคุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของเด็กๆ ครูชุมชน เพื่อร่วมกันบ่มเพาะเด็กๆ ให้เป็นคนดีและคนเก่งของชุมชน สังคมต่อไป
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ โครงงานคุณธรรมนะคะ ในสารคดีตอนครูอาสาน้อย นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอไป ไม่ทราบนักเรียนรู้สึกเหมือนคุณครูไหม ว่านักเรียนเหล่านั้นนะคะเขามีแรงบันดาลใจอะไรที่ลุกขึ้นมาแล้วมาช่วยเหลือสังคม เพราะพวกเขานะคะมองเห็นปัญหาและต้องการจะแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยมือของพวกเขานั่นเองค่ะ โดยมีการร่วมมือกันนะคะ ที่ไม่ได้นิ่งนอนใจ จึงทำให้โครงงานคุณธรรมของพวกเขานะคะ ประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ดูตัวอย่างโครงงานและก็ได้สรุปองค์ความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะก็มีคำถามนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แสดงความรู้และก็แสดงความคิดเห็นนะคะ เชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูจำนวน 2 ข้อ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกิจกรรมท้าทายกันเลยค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูประหว่างที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอจำนวน 1 รูป พร้อมกับตอบคำถามคุณครูจำนวน 2 ข้อ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ บอกปัญหาที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวันของนักเรียนในขณะนี้นะคะ มาให้คุณครูจำนวน 2 ข้อ ข้อ 2 นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมตัวอย่างคลิปวิดีโอกันไปแล้ว นักเรียนอยากจะทำความดีอะไรกันบ้าง ให้นักเรียนบอกคุณครูมาจำนวน 2 ข้อด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามกันได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาพร้อมกับภาพถ่ายนะคะ ระหว่างการชมคลิปวิดีโอของนักเรียนให้คุณครูด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนส่งนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เพื่อให้คุณครูนะคะง่ายต่อการตรวจงานด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงงานคุณธรรมที่คุณครูได้เอามาให้นักเรียนชมในวันนี้นั้น จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่จะทำให้นักเรียนนะคะทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อๆไปนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย